ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องโครงการ BAAC Carbon Credit การซื้อขายคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสครับ รายละเอียดของโครงการนี้เป็นอย่างไรวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านฉัตรชัย ศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสมาพูดคุยกันครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านครับโครงการ BAAC Carbon Credit มีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับ
ครับก็เริ่มจากที่ทางธกสเรานะครับ ได้สนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยปลูกป่าตามแนวพระราชดำรินะครับ ที่เป็นโครงการว่าปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งเป็นโครงการที่เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนปัจจุบันเรามีชุมชนธนาคารต้นไม้ทั้งสิ้นเนี่ย 6,814 ชุมชน มีสมาชิกเกษตรกร 124,000 คน มีต้นไม้กว่า 12 ล้านต้นนะครับ ซึ่งมูลค่าต้นไม้เนี่ยรวมกว่า 43,000 ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นลักษณะของการที่ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ แล้วก็ใช้ตัวป่าไม้เนี่ยในการที่ มีรายได้เสริมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยเทรนด์ของโลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทางธกส.ก็เข้าไปต่อยอดนะครับ ว่าจากธนาคารต้นไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะมา คำนวณนะครับ เพื่อรวบรวมตัวคาร์บอนเครดิต ซึ่งในที่นี้เราเรียกว่าตัว BAAC Carbon Credit ในการที่จะขายออกไปนะครับ เพื่อที่จะออฟเซ็ตเรื่องของการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ในประเทศไทยนะครับ
ครับ พูดถึงเรื่องของการซื้อขายคาร์บอนเครดิต BAAC Carbon Credit โครงการนี้มีรายละเอียดยังไงครับท่านครับ
ครับก็รายละเอียดของโครงการนี้นะครับ ก็หลังจากที่เรามีต้นไม้นะครับ ทางธกส.ก็จะมีการส่งเสริมนะครับ โดยธกส.เนี่ยจะเป็นการรวบรวมคาร์บอนเครดิตที่ผลิตขึ้นใน ป่าไม้ของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ซึ่งตัวการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจเนี่ยทางธกส.ก็จะร่วมกับชุมชนธนาคารต้นไม้นะครับ เพื่อดำเนินโครงการ BAAC Carbon Credit นะครับ ซึ่งการดำเนินการตรงนี้เป็นแนวทางในการส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนเครดิตในประเทศไทย ตามโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งจะเป็นไปตามมาตรฐานประเทศไทย หรือที่เราเรียกว่า T-World นะครับ ย่อมาจาก Thailand Voluntary Emission Reduction Program นะครับ ซึ่งจะเริ่มจากการขึ้นทะเบียนโครงการ การตรวจนับจำนวนต้นไม้ การตรวจรับรองคาร์บอนเครดิตจากผู้ประเมินภายนอกนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Validation and Verification Body การรับรองปริมาณคาร์บอนเครดิตจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในอบก.เพื่อนำปริมาณการกักเก็บดังกล่าวเนี่ยไปตอบโจทย์ความต้องการของหน่วยงานภาครัฐเอกชน ในการบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนเครดิต หรือที่เราเรียกว่า carbon neutrality นะครับแล้วก็การลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ตามที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ และพูดถึงโครงการนี้นะครับ เวลาเราจะคำนวณคาร์บอนเครดิตมีวิธีการยังไงครับ
ก็จะเริ่มจากการที่ขึ้นทะเบียนโครงการนะครับ การตรวจนับจำนวนต้นไม้แล้วถึงจะมีการคำนวณออกมานะครับ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกขนาดของต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะลด กับปริมาณการผลิตก๊าซเรือนกระจกเนี่ยออกมาได้เป็นกี่คาร์บอนเครดิตตันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะออก certificate แล้วก็เอาไปใช้ในการออฟเซ็ตปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ครับ
ครับก็เท่ากับว่าทางธกสเนี่ยก็มีสูตรคำนวณไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจำนวนต้นไม้เป็นต้นอะไรแล้วก็คิดราคาเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เรามีปริมาณต้นไม้นะครับมีขนาดต้นไม้แล้วเราก็จะอย่างที่เรียนนะครับว่าก็จะมีคนที่เขาได้รับ
ครับ
certify เนี่ยเข้ามาคำนวณแล้วก็รับรองว่าปริมาณคาร์บอนเครดิตที่ผลิตได้ในป่าไม้ที่ธกส.ส่งเสริมเนี่ยคิดออกมาแล้วเป็นกี่เมตริกตันนะครับหลังจากนั้นก็เอาไปรวบรวมแล้วก็ออกใบ cer ได้ครับ
ครับ ช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยครับว่าเอ๊ะถ้าเกิด ลูกค้าธกสที่ปลูกต้นไม้หรือว่าอยู่ในธนาคารต้นไม้นี่เวลาจะซื้อจะขายเนี่ยต้องทำยังไงอะครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าทางสาขาของธกส.ทั่วประเทศเนี่ยเรามีเครือข่ายชุมชนธนาคารต้นไม้อยู่แล้วนะครับทั้ง 6,814 ชุมชน หรือถ้าเกิดท่านอยากจะเข้าร่วมเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสาขาในพื้นที่ทุกจังหวัดได้นะครับของเราซึ่งเราก็จะมีการเข้าไปสำรวจนะครับว่าพื้นที่ที่เป็นป่าไม้หรือป่าไม้ชุมชนของธนาคารต้นไม้ของเราเนี่ยมีปริมาณกี่ไร่นะครับมีต้นไม้ที่สามารถที่จะ
ครับ
certificate นะครับในการที่จะออกเพื่อจะรวบรวมในการดูปริมาณคาร์บอนเครดิตได้แล้วเราก็จะรวบรวมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยธกส.ก็จะเป็นผู้ไปทำตลาดให้นะครับในการที่จะไปให้หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยในการที่จะซื้อตัวคาร์บอนเครดิตตัวนี้เนี่ยในการที่จะไปออฟเซ็ตเรื่องของตัวการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ
ครับตอนนี้เริ่มต้นหรือยังครับ
เราเริ่มนำร่องที่บ้าน ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับในโครงการธนาคารต้นไม้ของธกส.ที่บ้านท่าลี่แล้วก็ที่บ้านแดงจังหวัดขอนแก่นนะครับเรามีการคำนวณคาร์บอนเครดิตล็อตแรกออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมดเราได้400ตันนะครับซึ่งธกส.เนี่ยรับซื้อทั้งหมดนะครับในราคากึ่ง CSR คือตันละ 3,000 บาทเกษตรกรก็จะได้เงินไปทั้งสิ้น 1.2 ล้านนะครับโดยเราจะแบ่งกัน 70-30 นะครับ 70% ก็จะลงไปที่เกษตรกรเจ้าของต้นไม้นะครับส่วนอีก 30% เนี่ยเป็นค่าดำเนินการของธกส.ในเรื่องของการที่จะมีการคำนวณการรวบรวมแล้วก็การบริหารโครงการนะครับ
ครับแสดงว่ามีการซื้อขายจริงแล้วนะครับสำหรับคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็มีการรวบรวมแล้วก็ซื้อขายจริงนะครับทั้งหมดอย่างที่เรียนนะครับ400ตันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็จากนี้ไปธกส.ก็กำลังจะขยายพื้นที่นะครับในการที่จะดูว่าธนาคารต้นไม้ของเราทั้ง
ครับ
6,814 ชุมชนเนี่ยจะมีการผลิตนะครับปริมาณคาร์บอนเครดิตออกมาเนี่ยได้ในแต่ละปีเท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็จะทำการขายล่วงหน้านะครับให้กับหน่วยงานต่างๆที่สนใจในการซื้อเพื่อที่จะไปใช้ในการทำตัว offset หรือว่า net zero GHG emission เนี่ยนะครับ
อืมครับเอ๊ะผมเข้าใจถูกต้องไหมครับหมายความว่าถ้าเราเป็นอยู่ในธนาคารต้นไม้ของธกสแล้วเนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยสามารถแปลงเป็นเงินได้โดยให้เจ้าหน้าที่ธกสเนี่ยมาตีราคามาตีมูลค่าแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นเงินแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ
เราธกสเราเป็นคนรวบรวมนะครับ คนที่จะออกการ
ครับ
ขึ้นทะเบียนการตรวจนับการตรวจรับรองเนี่ยจะเป็นในฝั่งของหน่วยงานกลางที่เราเรียกว่าตัวอบกนะครับ แล้วก็เป็นตามมาตรฐาน
ครับ
T-World ซึ่งเขาจะเป็นคนในการคำนวณ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ใน 30% ที่ธกสจะหักไว้ในเรื่องของค่าบริหารโครงการนะครับ หลังจากนั้นเงิน 70% ของราคาขายเนี่ยก็จะลงไปที่เกษตรกรรายย่อยที่อยู่ในชุมชนธนาคารต้นไม้ของเรานะครับ
ครับแต่ว่าต้นไม้ตรงนี้เนี่ยคือมีเงื่อนไขเหมือนกันใช่ไหมฮะห้ามตรงห้ามตัดอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
จะมีเงื่อนไขครับว่าจะต้อง ห้ามตัดภายในกี่ปีนะครับ เพราะว่าเวลารอบคำนวณมันจะมีรอบของเขานะครับ เพราะว่าต้นไม้ต่างๆ เหล่านี้ต้องใช้ในการคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่าพอคำนวณเสร็จแล้วท่านไปตัดต้นไม้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดยหลักการก็คือว่าต้องดำรงให้ต้นไม้ดำรงคงอยู่ต่อไปนะครับ เพื่อจะใช้ในการที่บอกว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยสามารถที่จะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่นะครับ
ครับเท่ากับว่าเป็นการซื้อขายจริงนะฮะชาวบ้านก็ได้เงินจริงๆนะครับโดยธกสครับเอ๊ะท่านครับเรื่องณวันนี้เนี่ยโครงการนี้ลงไปที่ ท่าลี่นะครับบ้านท่าลี่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วจะมีการขยายพื้นที่ในการที่จะทำโครงการนี้ไหมครับหรือว่าจะมีทั่วประเทศเนี่ยเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ภายในปีบัญชีหน้านะครับ เพราะว่าสิ้นปีบัญชีของธกสเนี่ยสิ้นสุดมีนา 67 นะครับในปีบัญชีหน้าคือเริ่มตั้งแต่1
ครับ
เมษายนเนี่ยเราก็จะมีการทำแผนนะครับในการที่จะนำชุมชนธนาคารต้นไม้ของธกสทั้งหมดเนี่ยว่าโครงการในชุมชนไหนมีศักยภาพที่จะสามารถขึ้นทะเบียนแล้วก็คำนวณตัวปริมาณคาร์บอนเครดิตได้นะครับหลังจากนั้นก็เราก็จะมีการประกาศแล้วก็ทำการตลาดให้กับชุมชนต่างๆนะครับ ว่าหน่วยงานเอกชนหรือภาครัฐที่สามารถที่จะซื้อตัว BAAC Carbon Credit ออกไปใช้ในการที่จะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นะครับ
ครับก็เท่ากับว่าช่วงเวลานี้พี่น้องเกษตรกรก็สามารถศึกษาแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขายคาร์บอนเครดิตให้กับทางธกสได้นะครับอ่ะอย่างนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสนใจจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมีช่องทางไหนที่สามารถติดต่อได้บ้างครับท่านครับ
ครับถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็สามารถติดต่อธกสสาขาทั่วประเทศได้นะครับ หรือว่าท่านจะติดต่อเบื้องต้นนะครับ มาที่ฝ่ายพัฒนาลูกค้าและชุมชนสำนักงานใหญ่นะครับ ที่ทางเขตจตุจักรกรุงเทพได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาที่ call center 02 นะครับ 555 0555 นะครับ ในการที่จะซักถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลงรายละเอียดกับธกสในพื้นที่ได้เลยนะครับ เพราะว่าธกสในแต่ละพื้นที่หรือสำนักงานจังหวัดของเราทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าเรามีธนาคารต้นไม้อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ท่านอยู่ในสมาชิกของเราหรือเปล่านะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ